ต่อไปก็ ขึ้นเทวภูมิ เทวภูมิ นะ ปัญจหิกามกุเนหิทิพันติจีรันติติเทวา แปลว่าผู้ที่เล่นเพลิดเพลินยิ่งในกามคุณทั้งห้า ชื่อว่าเทวะ มีสามอย่าง เทวภูมินี่นะ ผู้เล่นเพลิดเพลินในกามคุณเขาเรียกว่าเทวะเทวะก็คือผู้ที่เพลิดเพลินในกามคุณนั่นเอง นี้เทวะเนี่ย หรือเทพ ก็มีอยู่สามอย่าง หนึ่งอุปติเทวะ ได้แก่เทวดาโดยกำเนิด หมายรวมถึงพรหมด้วย อุปติเทวะนะ คือ รวม พรหมก็เรียกว่าเทวะ พรหมก็เรียกว่าเทพ เป็นเทวะโดยกำเนิดคือเกิดมาก็เป็นเทพเลยเป็นเทวะโดยกำเนิด รวมถึงพรหมด้วย ถามว่า อุปติเทวะเนี่ย มีอยู่ในกี่ภูมิ อุปติเทวะมีในกี่ภูมิ มีในกี่ภูมินะอุปติเทวะ เท่าไหร่นะครับ26 ภูมิ26 ภูมิ มีอะไรบ้าง เทวภูมิ6เทวภูมิ6รูปภูมิ16เป็นเท่าไหร่แล้ว22รูปภูมิอีก4รวมเป็น26ภูมิอุปติเทวะ เนี่ย26ภูมิอยากจะทราบว่า26ภูมิเนี่ยอุปติเทวะมีปฏิสนธิเท่าไหร่ อุปติเทวะมีปฏิสนธิเท่าไหร่กี่เท่าไหร่ เรารู้ว่าอาศัยอยู่ใน26ภูมิ แต่ถามว่าอุปติเทวะมีปฏิสนธิเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ18 9กับ8 17อ่ะผมบวก5 และอะไรอีกอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะ18 อุปติเทวะเนี่ยมัน เทพเทวดารวมทั้งพรหมใช่ไหม เทวดานี่มี จาตุมหาราชิกาด้วยใช่ไหม ดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานรตีปละนิม เทวดามีปฏิสนธิเท่าไหร่นะเทวดา เทวดามีปฏิสนธิ9คือมหาวิบาก8อุเบกขาสันเจนะกุศลวิบาก1เป็น9นะ9แล้วรวมพรหมล่ะ พรหมอีก9เป็นเท่าไหร่18แล้วก็พวกเป็นอสัญญสัตตพรหมมีมะ มีปฏิสนธิด้วยจิตว่าอสัญญสัตตพรหมเนี่ย ไม่ใช่ปฏิสนธิด้วยอะไร รูปชีวิตะนวกกลาปไง ทุกทีแหละคุณวิภาวจะเหลือทุกที เหลือทุกชีวิตะนวกกลาปนะครับปฏิสนธิอสัญญสัตตพรหมอ่ะมันมีชีวิตะนวกกลาปอย่างเดียวแหละ มันไม่มีนามปฏิสนธิอ่ะ มีปฏิสนธิเนี่ยนามีปฏิสนธิเป็นนามซะ18ใช่ไหมเป็นจิตซะ18แล้วก็เป็นรูปอีก1เนี่ย ได้26ภูมินะ อุปติเทวะ อุปติเทวะนี่มีคนกี่คนครับอุปติเทวะเนี่ยมีคนอาศัยอยู่กี่คน มีคนกี่คนอุปติเทวะ กี่คนนะ กี่คนครับ อุปติเทวะมี7คนใช่ไหม สุคติอเหตุกะบุคคลมีไหม มีไหม สุคติอเหตุกะบุคคลน่ะ มีก็มีปฏิสนธิด้วยอุเบกขาสันตินกุศลวิบากใช่ไหมล่ะ สุคติอเหตุกะบุคคลไงพวกเทวดาชั้นต่ำไงพวกวินิปาติกะ อสุรานี่ไง แล้วก็ทวิเหตุกะติเหตุกะปุถุชนอริยะอีก4รวม7คน นะ ทีนี้ ข้อ2สมมติเทวะ ได้แก่เทวดาโดยสมมุติ หมายรวมถึงพระมหากษัตริย์พระราชินีพระราชโอรส พระราชธิดาเป็นต้น นี่เป็นเทวดาโดยสมมุติไม่ใช่เป็นเทวดาโดยกำเนิด นะไม่ได้ได้กำเนิดมาเป็นเทวดาแต่เป็นเทวะโดยสมมุติเพราะว่าพวกนี้ก็ชื่อว่าผู้เล่นเพลิดเพลินในกามคุณเหมือนกันนะครับอุดมสมบูรณ์ในกามคุณ พระมหากษัตริย์ พระราชโอรสพระราชธิดาเนี่ยชื่อว่าเทวะเพราะว่า สมบูรณ์ด้วยกามคุณ ไม่แพ้เทวดาโดยกำเนิดเหมือนกัน ข้อ3วิสุทธิเทวะ ได้แก่เทวดาที่บริสุทธิ์หมดจด จากกิเลสทั้งปวง หมายถึงพระอรหันต์โดยเฉพาะเท่านั้น วิสุทธิเทวะนี่นะ เป็นมุ่งหมายเอาเป็น บริสุทธิ์คือไม่ติดใจในกามคุณเลยบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส ก็เป็น เทวะที่วิสุทธิ์ ที่บริสุทธิ์หมดจด วิสุทธิเทวะเนี่ยมีอยู่ในกี่ภูมินะ วิสุทธิเทวะมีอยู่ในกี่ภูมิ กี่ภูมินะครับ วิสุทธิเทวะมีในกี่ภูมิอ่ะ อาศัยอยู่ในกี่ภูมิวิสุทธิเทวะ 7ฮะ เท่าไหร่นะ7ก็ไม่ใช่ วิสุทธิเทวะเนี่ย เท่าไหร่นะ กามสุคติภูมิ7มีไหมวิสุทธิเทวะเนี่ยพระอรหันต์มีไหม มี รูปภูมิ15มีไหม มีเท่าไหร่ละ7กับ15เป็น22อรูปภูมิมีไหมวิสุทธิเทวะ มีอยู่ใน26ภูมินะ วิสุทธิเทวะ อยู่ใน26ภูมิ รวมแล้วก็รูปภูมิ15กามสุคติ7รวมแล้ว เว้นอบาย4กับมนุษย์1ไม่โทษทีเว้นอบาย4กับ อสัญญะ1พูดผิดไปโทษที วิสุทธิเทวะนี่นะ ถามว่าวิสุทธิเทวะปฏิสนธิ มีปฏิสนธิกี่ดวงวิสุทธิเทวะเนี่ยปฏิสนธิ กี่ดวง17แต่ไม่ใช่หรอก วิสุทธิเทวะเนี่ยปฏิสนธิด้วยจิตกี่ดวงเท่าไหร่นะ 13มหาวิบากญาณ3 4มหคตวิบาก9 9ดวงนี่วิสุทธิเทวะปฏิสนธิด้วยมหาวิบากญาณสัมปยุต4มหคตวิบากอีก9มีปฏิสนธิ13ดวง นะอาศัยอยู่ใน26ภูมิ เว้นอบาย4กับอสัญญะ ก็ สมมุติเทวะล่ะ สมมุติเทวะอาศัยอยู่ในกี่ภูมิ เท่าไหร่นะครับมนุษย์1อยู่ในภูมิเดียว มีคนกี่คน สมมุติเทวะมีคนกี่คนมนุษย์อาศัยอยู่ในมนุษย์ภูมิมีคนกี่คน คนที่เรียกว่าเป็นสมมุติเทวะได้อะมีกี่คน ฮะ กี่คนครับ อยากตอบ5แต่ว่า โอ้โห แต่ว่า6ก็ได้โอ้โห งงเลยอยากตอบ5แต่ว่า6ก็ได้ สมมุติเทวะเนี่ยหมายถึงพระมหากษัตริย์พระราชินีพระโอรสนะ ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับเทวะโดยกำเนิดใช่ไหม เทวะโดยกำเนิดนั้นเทวดาเพราะนั้นได้มนุษย์แต่นี้มนุษย์ที่เป็นสมมุติเทวะเนี่ย สมมุติเทวะมีคนกี่คน สมมุติเทวะที่เป็นลูกหลานพระมหากษัตริย์เนี่ยเกิดมามีบ้าใบบอดหนวกมีไหม มีเป็นคนใครเป็นใคร เป็นใคร แหมเป็นสุคติอเหตุกะบุคคล ดูถามว่าเป็นใครก็เกิดบ้าใบบอดหนวกถามว่า กันเป็นคนใครก็สุคติอเหตุกะไง ทวิเหตุกะมีเปล่า ติเหตุกะปุถุชนมีไหม พระกษัตริย์ที่เป็นพระโสดามีเปล่า มีเยอะแยะไปใช่ไหมพระเจ้าพิมพิสารอย่างเนี้ยสกทาคามีไหม อนาคา อรหันต์มีเปล่า เอาละสิมีไหม มันชักเสียงแตกละ พระเจ้าสุโธทนะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าเป็นนั่นแหละ แหมได้ตั้ง7 คนน่ะ ใช่ไหม เนี่ย สมมุติเทวะได้คนตั้ง7 คนนะ ทีนี้ เทวะผู้เล่นเพลิดเพลินในกามคุณ ผู้ที่เพลิดเพลินในกามคุณเนี่ย ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เป็นต้น เรียกว่าเล่นเพลิดเพลินในกามคุณ หรือในทิพย์สมบัติของตน ที่ได้มาเพราะอาศัยบุญของตนเนี่ย ก็เทวดาเขาเพลิดเพลินในกามคุณจริงๆนะ พระองค์หนึ่งน่ะ ท่านไปเดิน ท่านเดินจงกรม ทำสมณธรรม เสร็จแล้วท่าน ตายมรณภาพ มรณภาพ พอตายปุ๊บท่านก็ไปเกิดเป็นเทวดาปั๊บ จุติก็ไปปฏิสนธิเป็นโอปปาติกะ ท่านก็ไปเดินจงกรมต่อ ที่ในเทวภูมิ นางฟ้า มา เห็นนะนางฟ้าเนี่ยนางฟ้าประจำวิมานของท่านน่ะเห็น ก็เลยบอกว่า ท่าน มัวแต่ไปทำอะไรอยู่ ที่เนี่ยมันไม่ใช่ที่เจริญสมณธรรม ที่เนี่ยมันเหมาะสำหรับที่เล่นเพลิดเพลินในกามคุณ นะมาเพลิดเพลินในกามคุณกันดีกว่ามาเข้ามาในวิมานมาเพลิดเพลินในกามคุณกันดีกว่า ท่าน พระเนี่ย ท่านยังไม่ทราบเลยว่าท่านมรณภาพ พระท่าน อายหน้าแดง อายเลยหน้าแดงก้มหน้าท่านนึกว่าท่านยังเป็นพระ นางฟ้าเลยทำไม เอามา กระจกนี่เชิญส่องดูซะท่าน ท่านเนี่ยไม่ใช่สมณะแล้วท่านเนี่ยมาเป็นเทวดาแล้วพระส่องกระจกดูถึงได้รู้ว่าโอ้ตัวเป็นเทวดาแล้วนะไม่ใช่พระแล้วยังไป เดินจงกรมอยู่ได้ เทวดาต้องมาบอกว่าที่เนี่ยมันที่สำหรับเพลิดเพลินในกามคุณ ก็ ต่อไปนะ อันหนึ่งเทวะ ที่แปลว่าผู้เล่นเพลิดเพลินในกามคุณทั้งห้า นั้นใช้เป็นคำแปลโดยเฉพาะ แก่อุปติเทวะเท่านั้น จะนำไปใช้กับสมมุติเทวะ และวิสุทธิเทวะไม่ได้ อุปติเทวะในกามภูมิมี6ชั้น คือ1จาตุมหาราชิกา ข้อ2ตาวติงสา3ยามา4ตุสิตา5นิมมานรตี6ปละนิมิตวสวตี เทวะนี่นะฮะมีในกามภูมิ6เท่านั้นเอง ไม่ใช่ในกาม <laughs> นำไม่ใช่มีเฉพาะในกามภูมิ6เขาพูดถึงในกามภูมิเนี่ยมันมีเทวะอยู่6ชั้น เทวะในที่นี้เนี่ยจะเอาไปใช้กับสมมุติเทวะไม่ได้เพราะสมมุติเทวะพูดไปแล้วในมนุษยภูมิ ตอนนี้จะพูด เทวะโดยกำเนิด คือทั้งเทวดาแล้วก็พรหม ส่วนวิสุทธิเทวะก็ไม่แสดงในที่นี้ ฮะ ก็บอกแล้วมันไม่ใช่ที่ พระอนาคาพระอรหันต์ยังอยู่ไม่ได้เลย มันไม่ใช่ที่หลีกเล้นมันไม่มีที่หลีกเล้น นะพระอนาคาเนี่ยไม่เพลิดเพลินในกามคุณอยู่ใน เทวภูมิเนี่ยมันไม่มีที่หลีกเล้น คือเวลาที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาท่านแสดงธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าแสดงธรรมมีพระโสดา มีพระเทวมีเทวดาสำเร็จมากมายใช่ไหมแต่แสดงที่ในมนุษย์ เว้นเฉพาะที่แสดง อภิธรรมที่ดาวดึงส์นั่นแค่นั้นเอง นะที่เทวดาสำเร็จแต่นอกนั้นนะท่านแสดงธรรมเทวดามาสำเร็จในมนุษย์ มาสำเร็จในมนุษย์แต่ในมนุษย์มันก็มาฟังธรรมที่ในมนุษย์แล้วก็ตอนฟังไปก็ปฏิบัติก็สำเร็จในมนุษย์นั่นแหละ อ๋อศาลาสุธรรมมาไอ้นั่นเป็นที่ประชุมฟังธรรม ก็เทวดาฟัง ฟังกับปฏิบัติมันคนละเรื่อง ก็เนี่ยที่เนี่ยฟังธรรมใช่ไหมฮะ และใครมานั่งปฏิบัติที่เนี่ย เขาก็ไปปฏิบัติที่สำนักใช่ไหม มันคนละอันกันนี่ครับฟังธรรมก็ฟังไปสิไอ้สำเร็จไอ้ปฏิบัติก็ปฏิบัติไปที่ปฏิบัตินะฮะ ไอ้แต่ว่าเขาไม่ใช่ที่ไม่มีที่ปฏิบัตินะมันมีที่ต้องไปที่หลีกเล้น นะถ้าเขาปฏิบัติเนี่ยตามถ้ำตามเขาตามอะไรพวกนี้เขาปฏิบัติได้ แต่ถ้าตามวิมานตามอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ที่เจริญสมณธรรม มันเป็นที่สำหรับเพลิดเพลินกามคุณ แต่ว่าเทวดาไม่มีที่ปฏิบัติไม่ได้หรอกมี ที่ปฏิบัติ